พฤกษกาสร อีกกุญชรอนัตปลบปง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มะลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา กราบนมัสการพระครูวาปีธรรมานันท์ เจ้าอาวาสวัดหนองแวง ประธานฝ่ายสงฆ์ พระนุธานุเถระทุกรูป เรียน นางทัศนีศิริยาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง ประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายลือชัยชัยพิษ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกร ในงานชาปนกิจศพ ของนายคุณยายบุญศรีรักษา ซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้นำศพบำเพ็ญกุศล ไว้ที่บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ ห้า บ้านหนองแวง ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ ก่อนอื่นกับผมให้ขอเรียงลำดับขั้นตอน ดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง ทางกลุ่มชาปนกิจ สงเคราะห์ หมู่บ้านหนองแวงจะมอบเงินให้เจ้าภาพ กลุ่มออมทรัพย์จะขอมอบเงินให้เจ้าภาพ สมาคมผู้สูงอายุจะขอมอบเงินให้เจ้าภาพ ธนาคารขยะ ของตำบลคูบ จะมอบเงินให้เจ้าภาพ และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลคูบจะขอมอบเงินให้เจ้าภาพ ลำดับที่สอง ทางเจ้าภาพจะขอมอบเงินเพื่อเป็นสาธารณกุศล ลำดับที่สาม เป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิด และทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่สี่พิธีอ่านประวัติของผู้วายชนพอสังเขป ลำดับที่ห้าเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดปิด ลำดับที่หกเป็นพิธีวางดอกไม้จันทร์ ลำดับที่เจ็ดเป็นพิธีประชุมเพลิงนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับขอกราบเรียนเชิญเจ้าภาพโปรดยืนข้างหน้าท่านประธานด้วยครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจะขอมอบเงินให้เจ้าภาพ ขอกราบเรียนเชิญครับ มอบโดยนายแหวงสิงห์ซอมครับ ผู้ใหญ่บ้านหนองแวงครับ สอง ทางกลุ่มชาปนกิจหมู่บ้านจะขอมอบเงินให้เจ้าภาพ โดยนายทองยุ่นบุคำเป็นผู้มอบ ขอกราบเรียนเชิญครับ สาม กลุ่มออมทรัพย์ จากบ้านหนองแวงจะขอมอบเงินให้เจ้าภาพ ขอกราบเรียนเชิญ นางบุญมีอินทิเดช เป็นผู้มอบ สี่ สมาคมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง ขอกราบเรียนเชิญ นายพรหมาปานีนะครับ เป็นผู้มอบครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่ ธนาคารขยะของตำบลคูบ โดยนายสุนันท์วันดีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ จะเป็นผู้มอบนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลำดับที่สองนะครับทางเจ้าภาพจะขอมอบเงินเพื่อเป็นสาธารณกุศล หนึ่ง วัดบ้านหนองแวงครับ ขอกราบเรียนเชิญนายเรนูร่วมใจนะครับเป็นผู้รับมอบ แล้วก็วัดป่าหองโดม สามศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนบ้านหนองแวงครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณครูสมจิตศรีรักษาเป็นผู้รับมอบครับ สี่ โรงเรียนบ้านหนองแวง ขอกราบเรียนเชิญ คุณครูทันพิชาสารภาพ เป็นผู้รับมอบขอกราบเรียนเชิญครับ ห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองแวง กับเรียนเชิญนางประภาดามีศรีนะครับเป็นผู้รับมอบครับ หก สมาคมผู้สูงอายุโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ นายสันเพชรอุปถัมภ์เป็นผู้รับมอบครับ เจ็ด อปพรครับ
ยังไม่มีผมก็หรอก
แปด ตำรวจบ้านครับ ขอกราบเรียนเชิญเจ้าภาพ นั่งประจำที่นะครับ